มีคนสวยมาแล้วนะคะ FC สวัสดีค่ะ อยู่กับคนสวยค่ะ มาแล้วยายเพิ่งมานะคะ FC
เอาแบบไม่สอง
เพราะว่าทำงานอยู่ในบ้านอยู่เพิ่งออก
แบบไม่สองอันมาเดินเอาขยับนั่งร้านมีไหม
นี่ จิโกบอกว่ามาถึง จิโกบอกว่ายายผสมปูนมาสั่นว้ายคิดได้
หนึ่ง สองสไปเดอร์แมน
พอ เหมือนเดิมอย่างเขา ก็เหมือนเดิม
สองอันเหรอ
มาแล้วค่ะ FC
ถอดหน้าต่างดูฝั่งนู้นเป็นตัวอย่างเลย เอาให้เหยียดเลยมันไม่เป็นรู มันไม่มีรูโอเค ดูที่ขอบหน้าต่างให้มีรู บางดูมือด้วยทะลุยัง
ทะลุแล้วครับ
ออก ลวด
ลวด
พี่วางลวด
ลวดอยู่ไหน
อย่าปล่อยไปทีเดียวดิ
ก็จะมาหยิบลวด
เอามาสองเส้นกับพอไม่ต้องเอาขึ้นมาเกกาแต่มันสองหูเนื้อจักอะไร ก็จะให้ยิบให้เพื่อ แค่สองเส้นเอง ใช้แค่สองเส้นเอาเสือ
ครับผม
นายที่โกน
น้ำ นี่ป่ะ
ตัวล่างมันเอาแบบออกไปเอานี่ลวด ข้างล่างนะโอเค เดี๋ยวอยู่แล้วนะโอเคประมาณนี้ ตัวบนกัน ตะปูแล้วพี่บางคะ หยิบมายังจะปูหยิบมายัง
นี่ค่ะ
ฝั่งนู้นล็อกหรือยังครับลุง
นี่ค่ะลุง
ยัง เอาตะปูให้ที่โกยัง
ได้แล้วครับ
ดึงให้ตึงเลยเอา
พี่โกได้ยัง
ดึงแล้วนะครับ
อันนั้นดึงก่อน เอาครีมดึงดึงให้แน่นก่อนเดี๋ยวนะ
ได้ยังครับ
พี่โกได้ยังคะ
สุดไหม
โอเคดึงไปเลยดึงให้สุดเลยดึงให้สุดแรงเกิดเลยโอเคนั่นแหละพออันนี้อันขันสนอกเลย
ได้แล้วบอกพี่โก
ได้แล้วครับ
ดึงให้สุดมันจะได้ใกล้สุด
ว่าให้ลุง
ทีมผสมปูนหายไปไหนแล้ว ได้เปิดน้ำ
เปิดน้ำมา เนี่ยมันน้ำนี่ได้ไหม
น้อย
น้อยเหรอ
เปิดดีกว่า
โอเค
ขอบหน้าต่าง
โอ้
ดูขอบหน้าต่างมันเสมอ พี่วาง
ไม่มันถึง
พี่วาง
จุดที่เรานั่งตรงนั้น
ขอบหน้าต่างข้างล่างมันเสมอกันไหมเป็น นี่มาดูดิเจ้าน่ะออกมาดูดิเวลาเขาให้บอกก็ตามค่อยดูดิ
ไอ้มือถือห้องไอ้
ยาย
ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
กดไว้นี่มาดูดิ นี่ มาก้มดูเนี่ยฝั่งนู้นกับฝั่งนี้มันเท่ากันไหมมันอยู่ในขอบเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ เป็นอย่างนี้
พอยัง
ตั้งอยู่ในขอบปูนเสมอกันไหมเท่ากันไหมเอามือทำดูหรืออะไรก็ได้
พอ ใส่หูไว้ หน้าฝั่งนี้ไม่เอา
จับดู ดูเลยสายตาพอดีไหม
โอ้ เราไปลากฝั่งนี้แล้ว
เรา นี่ค่ะ
ฝั่งนี้ล่ะ
พอแล้วปิดเลยปิดเลยยายเดินไปปิดมันไป
เข้าออก ฮะ เ
ยาย
ปิดนะ
เดินไปปิดน้ำ
นั่นแหละ
เดี๋ยวล้นแล้วนี่ ปิดไปค่ะ ถุงมือก็เปียก เร็ว ไอ้หมอนบอกใช้กูได้นะ
เราต้องมายิ้มเลยยืนยิ้มอยู่หัน
พอมานิดนึง
ฮะ
พอ
โดนอันนี้ พอยัง มาโดนฝั่งนี้
มันไม่อยากยกไง
อ๋อ โอเค
อืมแล้ว
มา ฮอต
โอ้โหฮอตโอ้โหฮอต
ฮอตแปลว่าเหนื่อย
ฮอต ภาษาเขมร
ฮอตแปลว่าร้อน
แปลว่าเหนื่อย
เหนื่อยฮอต
เหนื่อยมันต้องไอ้นั้นฮอตฟ้า
ไม่ใช่ภาษาสุรินทร์
อ้าวเหรอภาษาสุรินทร์เหรอ
เออ
ไม่ใช่ภาษา
เราคุยภาษาสุรินทร์
อังกฤษนะ
พี่คิดว่าเจ้าพูดภาษาอังกฤษ
กัน
โอ
ฮอตอะฮอต
้
ฮอต
เหนื่อย
เหนื่อย
อืม
เหนื่อย
อ้าวเหนื่อยอีกแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยก็คือเหนื่อย
มันคล้ายๆภาษาอังกฤษ
โอ้นี่เขามาทำไอ้โรตีเหรอ
เออ
อืม
มันคล้ายๆภาษาอังกฤษไง
อ้าวอาจจะสมอนชิมสิ
อ่ะยายส
ฮะ
จะหมอนไปชิมสิเจ้าอ่ะ
มอนมาชิมแล้ว
ครั้งที่สองแล้ววันนั้นใครบอกให้ชิมนะ
แผนกชิม ไป
บ่าวมืดเหรอ
ไปชิม ไปชิม
เอามาชิมเดี๋ยวเจ้าจะได้แสนวิว
โอ้โห
โอ
โอ้
เร็วมาชิม้แล้ว
ให้เจ้าชิมเลยค่อยอนุญาตเต็มที่เลยค่ะ
เดี๋ยวชิมเองก็ได้
เออชิมดูชิมดูอร่อยไหม
ตอนนี้เสือจะชิมปูนแล้ว
ทีหลังไม่ต้องให้แกกินแล้วนะ
อืม
ไปอีกไหมนะ
ก็เห็นได้ยินบ่าวมืดบอกว่าวันนั้นยาย
พอดีเลยกำลังพอดีแล้ว
กำลังอร่อยเลย
ชิมดูหรอวะสัน
กำลังอร่อยเลย
กำลังอร่อย
เหนียวเหนียวไง
โอ้โห คิดได้น้องมูเจ้า
ยายทาหน้าขาวนะ
เออขาวขาวขาวโบกไว้เลย
จะชิมเอง
นี่เอ้ย
อร่อย โอ้จริงเลย
เอา
อุ้ย กินจริงๆเลย
ลูกหวานจะชิมกับเขาบ้างไหมล่ะ
โอ้โหรู้เลยว่าปูนเป็นยังไง
ลุงหว่างชิมทุกวัน
ลูกหวานบอกว่าไม่หิว
เฮ้ยมาเยอะตะปูบอกแน่เลย
ห่อ
เออ จริงเลย
ไม่มีใครดูตูดเราเลย
แอนบอกว่าเสือเหยียบตะปูบอกกันนะ
บอตะปู
ตะปูแปลว่าตูด
คืออย่าหันตูดมาทางกล้อง
เสืออย่าเหยียบตะปู อันนี้ก็มาหนุ่ม
อ้าว
หนุ่มก็ยังหนุ่มอย่างแน่นนะเสือเนี่ย
นมอะไรนะ
อืม
นมพลังเสือ
แน่นไหม พอดีเนาะ
แป๊บหนึ่งนะพี่น้องโต๊ะแป๊บ นม
ต้มให้หน่อย
โอ้วันนี้ดีใจนะยาย